ค้างสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับสู่รายการ Stagflation นะผมอันนี้คุณอยู่กับเกม The Binding of Isaac นะผม เสียงกูแปลกๆไหมครับเนี่ยน่าจะแปลกๆแล้วครับไม่แปลกก็แปลกแล้วครับทุยไม่ใช่ ตอนนี้เราอยู่กับ The Binding of Isaac กับDLC ของอะไรวะ Wrath of the Lamb นะผมความโกรธเกรี้ยวของแกะครับผม แปลใน Google Translate นะผมก็ มันมี challenge มาใหม่หลายอันเลยแล้วก็ไปเล่นธรรมดานะผมเพราะธรรมดายังไม่รอดเลยครับผม เอาเป็นตัวธรรมดาครับชื่อไอแซคนะผมตัวธรรมดาของเรานะผม ที่เล่นกูน่าจะรู้ๆกันอยู่นะวิ่งมาเลยพี่น้องเอาเมาส์ออกก่อน ฟัก อะไรวะง่ายๆ เฮ้ยระเบิดฟรีเฮ้ยมันแหลกจังวะ ระเบิดเก็บ มันมีDLC นี้มีตัวละครใหม่แล้วก็ของใหม่ Challenger ใหม่อะไรพวกนี้ให้เราเล่นครับผม ถือว่าคุ้มใช้ได้เลยล่ะ บังเอิญมันลดเลยซื้อมา ไม่เราก็ไม่ซื้อหรอกเด แหลกนิดนึงวะครับ เฮ้ยมันเป็นประตูสองทางวะ ทางด้านขวาเป็นห้องลับงั้นเหรออ้าวเปิดไม่ได้อีกอ้าว เก็บ อะไรอ่ะ เพิ่มไปสักอย่าง เราจะลองระเบิดเล่นดูนะผมก็เผื่อมันจะมีอะไรตกออกมานะ กุญแจจงออก ไม่ออก กุญแจ ไม่ออก แซด ไปต่อได้ผมในเมื่อกุญแจไม่ออกเราออกเองก็ได้ครับ ขอเวลาสักครู่หนึ่งในการปิดGoogle Chrome ผมแฟบปิดไป โอเค อันนี้เป็น DLC ตัวเดิมผมก็ ไม่ DLC ดิเขาเรียกว่าตัวเกมตัวเดิมครับผม มันเลยเหมือนเดิมมันคือหนอนที่เฮียนะผมอ้าย อึดจังเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไง อะไรมึงเอาหัวมึงมานี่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  มึงแตกเป็นตัวเดิมเหรอครับ โอ้ เกมนี้ใช้สมาธิการเล่นอย่างสูงเลย มึงจะขี้ทำไมวะ ตายแล้วตายเยี่ย อะไรวะเนี่ย ไม่ได้ของใหม่ๆครับผมเฮ้ยลูกตาแปลกๆแล้วเปล่าวะ โอ้สุดยอดโอ้หัวใจบานเลย อะไรอ่ะมีตัวอะไรวนรอบเราด้วยอ๋อ เห็นไหมครับนี่ครับแบบแปลกไปแล้วผม นี่ครับ monster ใหม่ครับ แล้วก็มีทางเข้าใหม่ผมคือประตูนี้เป็นประตูที่ถ้าเข้าต้องเสียเลือดครับผมเอื้อ แต่แรกก็ของข้างในครับผมไอ้เหี้ยระเบิดฟองตาย ซาเสียเลือดแล้วไม่ได้ของเลยโอ้ยปัดซบ ไม่ว่าเข้าหรือออกก็เสียผมเลือดอะ เปิดมา ค่อยดีหน่อยแม่งโดนแม่งหลอก ก็เวลาผมเปิดได้นั่นน่ะเปิดได้ที่วางระเบิดอะโคตรคุ้มอ่ะ ลุย เชี่ยละ เพลงโคตร hardcore เลยครับผม ตอนแรกเพลงไม่ hardcore ขนาดนี้นะ แต่พอแม่งทำมาแล้วแหละแม่ง hardcore เลย สนใจซื้อ DLC ได้ที่ Steam นะผมก็แล้วตัวเกมนะครับผม yeah เดี๋ยวก่อนนะผมเห็นข้างบนมันมีอะไรไม่รู้ว่ะเหมือนรูปดาบอ่ะไปดูก่อนเดี๋ยวว่ะผมว่ามันเป็นของดีนะผม แล้วก็ไอ้รูปไอ้ มงกุฎอะไรอย่างอ๋อลานต่อสู้เข้าไม่ได้ เอ้ย ไอ้ขี้หัวระเบิดไม่โอ้พ่อตายพ่อตายโอ้โหเลือด กู เชี่ยแล้วครับ ไม่มีกุญแจหรอครับ เราลองหาในขี้ครับเผื่อมีกุญแจครับ แล้วมันมีการอัปเกรดขี้ทองเลยผม ถามว่าขี้ทองทำอะไรได้ขี้ทองทำให้ <sighs> มัน drop ของอะไรมาก็ไม่รู้ผม โอ้โห โคตรเกลียดเลยตัวนี้ ชอบตายเพราะตัวนี้บ่อยมาก ทำหน้ามีกัดแล้วก็ปล่อยระเบิด เอ้ย ปึ๊บลบ สวยงาม Emperor เหรอ เรายังเปิดนี่ไม่ได้แล้วผมอดของนะครับแบบนี้เฮ้ยเซ็งว่ะ ปกติมันน่าจะมีกุญแจดอกมานะเล่นมานานไม่มีกุญแจดอกสักดอกเลยนะ ติงต้องสิ้นดี ตายเถอะ ฉะนั้นเราต้องไปแบบโดยดีผมเนี่ยมันไม่มีอะไรให้เราเราก็ต้องไป มา กดแม่งเลย เพิ่ม damage มาไอ้กากเอ้ย เป็นอย่างนี้จริงๆมันเล่นยากมากนะผมทำไปเล่นไป นมข้น หัวใจ หัวใจขาวใจแบบใหม่ครับผม นี่ แลกเลือดครับผม แลกเลือด แลกเลือดเลือดไม่เหลือแล้วผมตอนนี้ ผมว่าผมไม่คุ้มหรอครับเลือดเลยเลือดไม่เหลือเลยครับผมตอนนี้เหี้ยแล้วครับ เดี๋ยวผมตอนนี้เลือดผมเดี๋ยวหลอดขาวกับหลอดน้ำเงินนะผม โอ้แลกหัวใจทำส้นตีนเลยครับ นั่น ไอ้เหี้ยโดนอีกแล้วผม โอ้โห เฮ้ยกุญแจอ้าวเฮ้ยทำไมกูเอาเฮ้ยทะลุได้โอเคเจ๋งว่ะ เก็บ หัวหอม โอ้เจ๋ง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  ไม่ อ๋อยิ่งถูกโจมตีแล้วยิ่งมีนั่นเพิ่มครับผม นี่ไงโจมตีแล้วนี่โผล่เห็นปะ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่หรอกนะ เอ้ยอึดจังวะ โอ้ชิบหาย จะตายห่าแล้วผม ถ้าตายก็ปิดคลิปนะผมบอกไว้ก่อน พ่อมึงตาย นายแม่ง จุ๊บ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 ไอ้เชี่ยเกือบโดน ยา ฮิว อ้าวเฮียมันกลับตรงนี้เนี่ย โอ้ยโอ้ยเหลือแค่นี้เหลือทำไม พ่อมึงตาย เฮ้ยไม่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  ไม่โอ้เกือบแล้วโอ้เกือบแล้วจอร์ด โอ้จอร์ดทำไมต้องเจอกับบอสตอนนี้ด้วย what the fuck ไม่ใช่บอสมันคือลูกบอสนะผมลูก mini boss อ้าวตายห่าเลย เล่นเกมนี้ไม่เคยผ่านเลยผมตั้งแต่เล่นมา เราดู challenge กันบ้างเนี่ยผม9 death มี dead cat มาให้ละตัวหนึ่งครับผม โอ้ทำไมเลือดน้อยจังวะ อ๋อมี9ชีวิตครับผม9 death โอ้หัวใจครึ่งดวง อะไรอะ Skeleton Key โอ้โหกุญแจ99ดอกเซตเด้โคตรเจ๋งอะ เอามาไม่มีตังค์ เซตเด้ Skeleton Key โคตรเจ๋งอะครับ มาเลย กูมี Skeleton Key มีตัวเดียวเองวะ ดอยยังวะ เชี่ยแล้วครับ Bomberman นะผมเคยเล่นไหมครับ ตาย Skeleton Key เอ้ย Bomberman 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 สู้ Rockman ได้ เอ้า คุย เอ้าเฮียโดนอีกแล้วโอ้โหโหเข้าใจความยากของ map นี้แล้วผม ทีเดียวคือตายนั่นเองครับผม ผมว่ามันยากกว่า map อื่นๆเนี่ยนะทำเล่นไป ใครเล่นด่านนี้ได้ไอ้นั่นอ่ะได้ Dead Cat อ่ะโคตรโชคเอ้ยเล่นแบบธรรมดาครับผมพลังชีวิตเยอะๆแล้วได้ Dead Cat อ่ะโคตรโชคดีครับ โอ้เย่โอ้ไม่คุ้มว่าของที่ได้เลยศาสตร์ โอ้โหตัวนี้ด้วยโอ้โหพระเจ้าเข้าใจความยากของมึงแล้ว แปะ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 ไม่ ไม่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  ฮะ มิสเมกา ฟาสเมน ในเมื่อเราทำอะไรไม่ได้ต้องเล่นระเบิดแล้วผม มันเป็นทางรอดเดียวที่เราจะเหลืออยู่ แปะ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  อย่าอึดได้ไหม อึดมากไปไม่ดีนะน้องนะ พี่จะบ้าตายกับน้องแล้วนะอย่าอึดมากได้ไหม ไอสัตว์เอ้ย เป็นบอสตัวเดียวที่อึดมากแถมเสริมไป2ลายนะครับ เฮ้ยไปแคสฟาคายดีกว่าเกมแบบนี้มันน่าเบื่อที่สุดเลย เล่นเองกับมันอยู่หรอกแต่เล่นยังไงให้คนดูสนุกด้วยเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากครับผม yes แซ่ อุ้ยทำไมโดนขวนหน้านะน้อง ไอ้แซกดาผ่านด่านแรกแล้วโอ้โหใครจะเข้าห้องแบบมึงวะน่ะ ระเบิดมีกัส มีกุส โอ้ยโอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้โอ้เย่ เวลาตัวนี้ไฟไหม้จะอึดกว่าเดิมหลายเท่าเลยผม นั้นเวลาเห็นกองไฟพยายามอย่าดับไฟให้ไวก่อนนะผมเพราะว่ามันจะอันตรายกับเรามากเลยตัวเหี้ยเนี่ย ผมโดดข้ามสิ่งกีดขวางได้ครับผม เอาเงินใส่อ๋อเดี๋ยวก่อน เราต้องหาของก่อนครับผมเพราะว่ายิ่งเลือดเราน้อยยิ่งต้องหาของใส่ครับผม มิฉะนั้นเราจะชิบหายได้นะผมก็ต้องรีบๆหา ไอห้องนี้ผมอยากเข้ามากเลยนะรู้ป่ะแต่ผมเข้าไปนี่ยังไงก็ตายแน่นอนนะผม โอ้ โอ้ God way ระเบิดหมดฝาก โอ้โห ทำไมต้องตัวนี้ด้วยวะ อย่างอื่นมีให้เจอเยอะแยะทำไมไม่เจอมันเจอตัวนี้ เอาสิวะเอาสิวะ เอาสิวะเอาสิวะ yeah โอ้โห โอ้ โหบีบอัดแล้วพ่นได้เจ๋ง โอ้แต่ปวดนิ้วว่ะต้องกดรัวๆเอ้า ไอเชี่ยไม่น่าไปพ่นแต่มันเล่นเลย ปุ้ง ผู้ ปุ้ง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 โอ้ยแม่งไม่ถึงอีก ปุ้ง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  หัวใจของข้า เพื่ออะไร ห้องนี้ห้องอะไรก็ไม่รู้ผมใครรู้แล้วบอกผมด้วยผมไม่รู้ เสียดายว่ะกดระเบิดทิ้งเลย เอาวะเข้าแม่งกล่องสมบัติได้หัวใจมา2ดวงก็คุ้มอยู่ บุ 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 บาลากะตัวนี้แล้วเหรอ บุ้ง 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 ยิงธรรมดาผมว่าไวกว่าวะครับ ตัวนี้มันโหดตรงนี้แหละครับตรงลูกน้องเยอะนี่แหละครับ แต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้ผมไล่เรียกลูกน้อง แล้วก็ระเบิดไม่ใช่ระเบิดดิปล่อยลม ปล่อยพลัง ลูกใหญ่ไปเลยมึงโดนลูกใหญ่ไปทีนึงก็จุกไปดิ จุกไปดิเชี่ยเชี่ยตัวเล็กตัวเล็กไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาลูกมึงโอ้โหเป็นเกาะเลยออกมาเป็นเกาะเลยเจ็ดเคพ่อของตาย ปุ๋ง ปุ๋ง ที่หลังยามานะช็อกโกแลตเอ้ยไม่ชอบเลย มึงอมได้เนี่ยไม่ชอบเลยหรือว่ามันกดยากมันต้องคิดรัวๆเนี่ย เอ้ย อึดจังวะไอ้เจ๊โคเอ้ยไอ้เจ๊เคล่ ไอ้มะนาวปิ้นเอ้ยมึงอะไรตายแล้ว เวนมีลูกอีกสึกมีลูกอีกเนาะ โอ้ผมจะตายเพราะลูกมันเลยครับ ตัวสุดท้ายตายแล้วตายมึงตายเอาละพลัง อะไรล่ะเนี่ยอะไรติดหัวกูเนี่ย รอดมาได้ผม หนอนนั่นเองผมตอนนี้ แม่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  กุญแจโอ้กุญแจเยอะแล้วไม่เอา แบบ อย่าไออย่าไอแต่กู ไอตอนที่ต้องการกุญแจไม่มีหรอกครับแต่พอตอนไม่ต้องการอะมาจังเลยครับผม ขวา ชิปหายแล้วครับ คนบุ๋ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้เกือบ เฮ้ยห้องบอสแล้วอะแต่ของยังไม่มีเลยอะ ไปหาของก่อน เย้ ก็ใช้ได้อยู่ พวด เฮ้ย ฟัก ฟัก ฟักเฮียแม่งโดดได้ไป โอ้งตายเหรอ ผมกลัวตัวนี้ยิ่งกว่าตัวอื่นเนี่ยผมทำไปเล่นไป ทำไมของอยู่ด้านบนวะ หรือหัวใจดวงเดียวแล้วผมตอนนี้รักเดียวใจเดียวแล้วครับ พระเจ้าจอร์จ ทำไมต้องตัวนี้ มึงจะแกล้งกูใช่ไหม เป็นตัวอะไรที่รับมือยากมากครับนั่นไงตายห่าเลย เพราะว่ามันเป็นตัวที่ยิงออกมาเป็นทิศทางเฉียงนะผมก็เลยทำให้รับมือลำบากมาก ผมไม่รู้ว่าทิศทางเฉียงของมันมันเฉียงยังไงครับผม แล้วก็อยู่อย่างเงี้ยเส้นทางเดียวอ๋อรอดเงี้ยรอดนะผม แต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยตัวนี้โคตรพ่อโคตรแม่เลยสัตว์อึดด้วยไอ้เหี้ยโอ้ย โหพระเจ้าตัวเมื่อกี้ตัวนี้อึดมาผมก็ต้องก็ชิบหายแล้วครับ เนี่ยครับ แล้วเรามีหัวใจดวงเดียวครับผม ใจดวงเดียวแล้วใจดวงเดียวผมก็ชิบหายแล้วครับ มาผ่านไม่ได้แล้วผมเพราะว่ามันเป็นทางเดียวที่ โอ้ดอง โอเคพอเถอะครับไม่ไหวแล้วครับจริงๆไม่ไหวจริงครับ ไปแล้วครับบายโชคดี